เม at, ื่อนี้นอกพ่อพี <ip end ew> ่น้องหลังจากทีน้องจันได้เห็นนักบินอากาศไทยเดี๋ยวไปจะได้น้องจันนักบินอากาศไทยนักบินหญิงู้หญิงนอกพ่อพี่น้องงามแมงแหงโคตรโคตรงามเลยพ่อเป็นพี่น้องเลยเมื่อนี้น้องเดียจะหายน้องจันไปบึงคู่ไทยนอบจะสวยงามขนาดไหนนอบแล้วน้องจันจะได้เห็นความสวยความงามของคู่ไทยแล้ว ก็มีเอฟซีมินมาว่านอะหล้างจากที่เข้าในน้องเดียกับน้องจันใ้เหตุขิดนักบินยิงประเทศไทยหรือว่าขับเครื่องบินไหลเนาะเอฟซีบอกว่าคนไทยนะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนาะบอกว่าจะเป็นนักบินยิงแต่ก็บอกว่าจะเป็นทหารบกทหารเดือมีทั้งยิงแต่สายป้าน้องจันคิดว่าเขาบอกว่าเปิดโอกาสให้เฮียร์หรือว่าเปิดโอกาสให้เฮียน์แต่ก็ให้อะไรเป็นคนเล่าเขาเป็นไร คนดาวก็เป็นได้พ่อ่พี่น้องคือดีแท้ FC บอกว่าโอ้อยากให้น้องจันทเฮียนจบเลยอยากให้น้องจันไหลมาเป็นนักบินหญิงประเทศไทยดีน้องจันเนี่ยอีกสองเดือนกัจบนาะพ่อ่พี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ FC ก็มาบินยองน้องจันอีได้ปะคือเห็นน้องจันขับบินขับเครื่องบินอยู่มือนั่นใส่ชุดนักบินหญิงโอ้ยโมแมนเด้อพ่อยพี่น้องน้องจันเคยปะขี่ยังไม่เคยขี่เลย สิไปหายไปได้ไปคับเครื่องบินได้จังไถ่โน,น้ตพลพี่น้องมื่อนี้คิดว่าน้องจันคิดว่านักบินหญิงหรือว่านักบินคับยืนประเทศไทยงามขนาดนั้นแลยน้องจันคิดว่าสาวคู่นี่สิงามบ่น้องจันคิดว่าสาวคู่คือสิงามกว่าน,นักบินแน่เนอนพ, <อ S 2> พิยังเพราะว่าสาวคู่กับเครืงานอยู่ในแบบหออ้องยังแหลกเลยเขียนกับย่ามแรกกับโบสถ์สูตต่างแดดเป็นไรโน้ตพอพี่น้อง มันนักบินไทยกันตรงในยางไปครับย่นอีกนะาพลพี่น้องแล้วกันเวลาครับย่นมันเกิดเรืงอากาศไก่แสงตะเวทยังมันขึ้สีหอดหน้าพลพี่น้องน้องจันทรเข้าใจแต่ว่าข้าแต่างามแห้งได้พลพี่พน้องไม่เจอคนข้างขาวแบบขนาดซัมฟรังโลขนาดว่าตากแดดได้นอหนหลงจันทร์แม่นขนาดว่าตากแดดแบบยู่ไก่แสงอาทิตย์แบบว่าอากาศคือนสีหอนแห้งเพราะว่าอยู่ไก่แสงอาทิตย์ขนาดว่าเขาอยู่พื้นดินยังหอดเพราะแห้งเพราะม่พี่น้องเลยประเทศเราโอ้หนุนหอน หัวแถวหวานมาพอเตืมผัวเข้าบอมีเห่เอีน้องจันบอว่มีเปิดเทอมนญาเพลนนี่น้องจันจนบ่เปิดเรื่องพี่น้องมิเตอายหอดมาใส่แมนอ้าวมือนี้น้องจันพร้อมแล้ววัที่จะไปเบิ่งสาวคู่ประเทศไทยน้องจันกันสิพาิคาพพี่น้องไปเบิ่งน้ำนอกว่าสาวคู่ประเทศไทยสิงหาคเนอะบัานบ้านน้องจันนะสาวคู่นีกับมีอยูแต่ว่าส่วนแรยกับี่ต่คนแถวเป็นคู่ระหว่างพี้องวแต่สำหรับไทย แต่สำหรับไทยมีแต่คนงามๆแต่ผู้สาวงามเขาบอกมูนของจันผู้ชายนี่ว่า,วาอะไรวะขั้นมาขโมยดอื่นนะพู้พ่น้องมีสาวคู่งามโอ้พพโย,ยอพอ<ไ>ป<า>เป็นพอไปเขียดอยู่ดอกอยู่หัวเาสาวคู่งามอยากมาเสิบบขาลูกย่าจ<ง>ุเยามูนของจันมาเนาะตอนนี้ก่อนอื่น,นงเดียกับตองกาบขออนุญาตทั้งสองคุณพิมพ์ดื้อที่นงเดียจะนำคลิปนี้มาดีเอ็กซ์สั่นโตเนาะถ้าเกิดว่าพิษประกันใดกับตองกาบขอโทษขออภัยนำเนาะป้าตอนนี้น้องจันพรอว์บอห์ให้เอฟซีได้เบิ่งน้ำใะครู ไปตอนนี้ส่งคลิปวีดีโอขอบๆกันเลยเปิดคลิปมากันยิ้มโมหุบแล้วทุกคนคลิปต่อไปนี้บ่าพิมตัดคลิปไปเรียนคลิปไปกับสุศก์แวบไปเต็มเต็มอมยิ้มซุ่มซ้ำหัวใจและหลายๆคนได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะซุ่มซ้ำหัวใจเหมือนกับบ่าพิมทุกคนโอ้ไม่คิดไม่ฟั่นขอบคุณทุกคน บ่พิมอบคุณทุกคนขอบคุณ FC อ่าไล่ท่านเลยนี่ที่ว่าคอมเมนต์บอกอาคลิปว่าพิมพ์ยังคุณครูของเมืองไทยนะคุณครูแต่ละคนสวยมากเออนะว่าพิมพ์ก็เลยว่าบ่รอซาทุกคนพ่อมาทําคลิปตอบคอมเมนต์ที่ว่า FC คอมเมนต์บอกว่าคุณครูเมืองไทยน่ารักแล้วก็สวยขนาดไหนทุกคนอ่ะมื้อนก้็หัวใจกระชุมกระสวยกันอีกเต็มครั้งนึ่งทุกคนถ้าผู้ใได้อยากจะเบ่งคลิปนี้ เฮามากดไลค์กันก่อนทุกคนกดแชร์พร้อมกับกดซับสไครป์เพื่อกาวไปสู่หนึ่งแส,นส้นซับเ์คุณพิมพ์ได้ทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเฮาไปบำรุงหัวใจกันก่อนโดยเฉพาะกระเบนนุ่มๆน,น,นะคลิปนี้ก็เอากลมงามผมช่วยข้องคุณครูเมืองไทยมาตอนมาฝากไปคนแรกทุกคนอุย้ยนี่คือคุณครูของเมืองไทยสวัสดีครับคุณครูจะได้ดวงจันทร์ตหกน้แต่ละคนทุกคนเมื่อนี้มีแต่ค,คน สวยๆน่ารักน่ารักจำๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะเป็นย่างเงาคนขู่เหมือนไทยท่านงามคนนั้นทุกคนย่างนี่ทุกคนในเบิ้งนำบาพิมไปกันอ่าไปนำกันจนจบเลยทุกคนนี่อ่ะเบิ้ลไปแล้วกันบาพิมพ์ก็จะท่ามพูดคุยกับจะซีทุกคนไปเลยว่าคุณครูเมืองไทยนี้ยักรูขวบมากอยู่นะทุกคนผ้าที่ว่าเข้ามามัดคอรีเป็นซี่เดงกับซี่อ่านำเงินแก่ๆนี่ทุกคน อาสีฟ้าแก่ๆนี่เขาเรียกว่าคุณคู่เกี่ยวกับอะไรทุกคนซ่อนเกี่ยวกับอะไรนะเพราะว่ามีไล่สุดกันเลยเฮ้ยสวยมากอ่ะมาอีกเติมคุณคู่คนหนึ่งนะจ๊ะแต่ละคนนี้โอ้โหยิ้มหวานมากทุกคนมีไฟเกิดขึ้่าพิมพ์เลยทุกคนว่างามกันหรือโบ แต่อีกอย่างหนึ่งนะทุก่นพรพิมพ์สะดุดตาสุดๆก็คือไวอายุข้องอันคุลภูที่พรพิมพ์ได้ไปเจอคลิปใหม่นะเบิ่งจากหน้าตาแล้วเขาอายุแบบเด็กมากนะทุกคนเหมือนกับ20ตสิบตนนี่ว่าประมาณก็เกินยี่ะประมาณนั้นแหละเพราะแต่ละคนนะทุกคนหัข้าวห้กแหงแล้วก็สู้แหงแล้วก็ผิ้วผันพองไส่น่ารักอ่อนไหวนี่ เป็นแบบนี้บ่าพิมกับข้อฟักเนื้อฟักตัวดีนะคุณครูคุณครูครับบ่าวพิมพ์เป็นบ่าวลาวขอฝากเนื้อฝากตัวเด้ออยากจะให้คุณครูสอนไม่ใช่สอนหนังสือนะสอนเกี่ยวกับภาษาใจอ่ะมาเป็นกุ้มกันเลยทุกคนโอ้โหซีคนก็ช่วยกันทั้งนั้นเลยนะ อย่าลืมทุกคนยักครับพอพิมพ์ทำคลิปเกี่ยวกับย่างข้องเมืองไทยโดยสปอตแมนนุ่มๆ้าๆเก <ๆ S 2> ี่ยวกับเมืองไทยที่มันหน้าตาดีเนี่ยทุกคนถุกอ, <ๆ S 2> อาชีพกันเลยคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวพิมพ์ไปห้าคลิปมาทําให้ดูนะคนนี้สาวแวน่นสาวคุณครูวแวน่นคุณครูใส่แวน่นม,มามาต่อกันทุกคนนี่คืนนี้ก็เป็นเสื้อที่คุณครูใส่กับเป็นเสื้อสี่เลืออ่องนะทุกคน ก็คือแบบสามารถล่งในไลายแบบกันเลยนะค,นคุณครูเมืองไทยแต่ว่าบ่ต้องโฟกัสเสื้อทุกคนโฟกัสหน้าตาของคุณครูแต่ละคนนี่โอ้โหสวยมากช่วยมากนะจ๊ะถ้าว่าหมากักอย่าลืมทุกคนกดคอมเมนต์หัวใจมาไล่ๆที่พ่อพิงคจะทําคลิปยาวๆให้ดูเลยเพราะว่าย่างไลอ่อาซีแพงที่พ่อพิงไปเจอมาทุกคนโอ้โหดังคมมากทุกคนย่างไล่อรูป รูปหน้านี่แบบหน้าตานี่แบบวีเซฟเป็นรูปตัววีเลยนะทุกคนสวยมากหน้าแบบอินเตอร์แห่งนะทุกคนคุณครูท่านนี้เออว่ะเป็นยังไงทุกคนหัวใจกระซุ่มกระซวยกันหรือยังนี่ก็มาเป็นเป็นแกงเลยทุกคนโอ้ยแกงคุณครูอยากจะเป็นนักเรียนหนีเรียนแล้วให้คุณครูตี มีแต่งงามีคอมเมนต์หนึ่งดิว่าพิมไปเจอมามีคอมเมนต์หนึ่งเลยบสิคอมเมนต์เลย fc คอมเมนต์ว่าอ่ะช่วงนี้บอกพิมพ์เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนจากการทําคลิปนี่แหละทุกคนการทำไล่ไล่แนวนะเพื่อจะให้เทกใจ fc ที่มาติดตามว่าพิมพ์มาไล่คนเพราะว่าหลยคนก็ติดตามมาจากการทําคลิปข้่องเศร้าลาวค่องว่าพิมพ์ในเมื่อก่อนเดช่วงนี้ก็อาจจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเศร้าเมืองไทยให้เบิรงก่อนทุกคนแต่ว่าเศร้าเหล่าเนี่ก็ยังมีล่าิดยว่าพี่จะทำคลิปให้ดูนะคนเกี่ยวกับอาชีพของเศร้าเหล่าที่ว่าหน้าตาดีๆสวยๆน่ารัก,หกเหมือนกับคนไทยนี่แหละ,ะนี่ทุกคน,ค,นคุณครูไซเวนนักห่า,หางแต่ละคนแต่ละคนก็นสร้างอินเทอร์เทนทั้งนั้นเลยนี่น่าใสามากทุกคน <c oughs> เออแบบนี้ก็ <c oughs> เป็นนักเรียน ถ้าสมมติบ่าิมเป็นนักเรียนก็คือสิแบบไปโรงเรียนทุกวันตั้งใจเรียนไปตั้งแต่้าแล้วก็เลิกเรียนก็จะเลิกซ้ากว่วเพื่อนาถอว่าตั้งใจเห้ยผมเป็นยังไงทุกคนว่าพิมพ์กมพูดไปกับโมหว่าทุกคนจะขึ้นกับว่าพิม์หรือบอนะก็คือเข้างามแทนนั่นแหละน่าทุกคนกันเลยว่าอยากเอาคลิปมาเพื่อแพรให้บึ่ง แต่ละคนก็ยังเป็นไวแบบใซๆกอนเลยนะคุณครูอยู่ที่ประเทศไทยอต่อไปอาจจะเป็นอาจารย์ด้วยทุกคนโบหัวอาจารย์อยู่ที่มะฮ่าไรนี้จะช่วยคณะได้เลยนคนเดี๋ยวพ่อพิมต้องไปห้าคลิปมังก่อนแต่ว่าระดับอาจารย์ก็คงจะเป็นคนดีอ่ะเดี๋ยวรอรุ่นนะเดี๋ยวพ่อพิมไปห้าคลิปเจอเกี่ยวกับอาจารย์ซ่อนมหฮ่าไอยู่ที่เมืองไทยแล้วถ้าว่าเจออาจารย์ช่วยๆน่ารักไสซ์เดี๋ยวพ่อพิมจะทาคลิปให้ดูก็แล้วกัน แต่ว่ามื่อนี้มาชมความสวยของคุณคููก่อนนะจ๊ะเพราะพิมก็เสือว่าไลยคนดีว่าบ่างคิปอยู่ตอนนี้กัโดยเฉพาะการเป็นนุ่มๆก็คงจะแบบอยากจะกลับไปเป็นนัก,กเรียนอีกครั้ง,ง,งนี่ทุกคนคนนี้โอ้โหูยน่ารักไหมส่วนมากก็ดัดฟันกันทั้งนั้นเลยทุกคน <S <S สวยมากนะพอใส่เครื <S <S 2> <S 2> ่องแบบสุดแบบข่องคุณครูแล้วก็ยิ่งดูดีนี่ทุกคนสุดสีชมพูนี่ อันนี้ก็เป็นสุดข้อคุณคู่ใช่ไหมทุกคนสุดซี่สมพูเป็นคล้ายๆกับสุดไทยนะแต,แต่ว่าตัดตัดสุดออกมาแบบเรียบร้อยแล้วก็สวยรูปยงามกันเลยอคนเดียวกันเมื่อกี้แหละแต่ว่ามาไล่แบบนะทุกคนความงามของเข้าว้าวเป็นยังไงทุกคนตอนนี้หัวใจของทุกคนนี้อิ่มอิมตเติมความสุข เติมสีชมพูเข้าไปนะจ๊ะปจเยว่าจะใจกสาอาซีงไทยนี่ยว่าพิม์กับปีซองมาไล่เลยนะคนบอกเลยว่ามีแต่คนหน้าตาดีั้งนั้นเลยเออตามที่ไล่คนคอมเมนแหลกว่าจริงๆนะว่าพิมพ์คนไทยส่วนมากโดยเฉพาะเป็นคนรุ่นใหม่ใั่ใหม่ตอนนี้นี่แบบหน้าตาดีมากสวยมากหล่อมากอ่าว่าพิม์กอบเ็นเรื่องจริงนะทนกคนเพราะว่าไปเจอมาเยอะเลยอ่านี่ทุกคน คุณครูท่านนี้ก็โอโ้โหสวยใ,ในเครื่องแบบมามาต่อกันอีกเต็มทันหนึ่งทุกคนเต็มคนหนึ่งน่<ม>า,ารักไม่แพ้กันเลยคนละแบบนะเศร้าไทยแต่ละคนกันส่วน a s t คุณครูนี้ที่ว่าที่ว่าพ่อพิมพ์อมานี่ก็อาจจะเป็นคุณครูที่เข้ามีความสร้างมารและล่ย่างกันเลยนั่นคนโดยเฉพาะก็คือการการทําคลิปทำคอนเทนต์ให้กับตัวเองนี่แหละหลังจากที่ว่า อาจจะวางจะกัดซ่อนแล้วก็มาทายคลิปแล้วก็ทาคอนเทนต์ต่างๆที่จริงอยู่ในในซองเข้านั้นทุกคนอยู่ในแอปแอปหนึ่งนั่นแหละเขาจะมีไล่คอนเทนต์เลยแต่ว่าพิมพ์ก็พยายามเลือกเอาคลิปที่แบบเห็นใบหน้าซุยๆแต่ข้องหุดขู่แต่ละคนมาเึบึงแต่ว่าตัวจริงเขานี่ผมสามารถลุนเลือเลยทุกคนในการซ่อนแล้วก็อีกหลาย่างอืหน้าตากำอันดับท็อปอันดับต้นๆอยู่แล้วผมสามารถกับโมเพกันนันคนนี้โอ้โหคนนี้ สาวแว่นคุณครูครับผมก็ใส่แว่นนะครับเกี่ยวอะไรวะนี่ทุกคนนี่ก็เป็นสุดคล้ายกับสุดไทยนะแต่ว่าคุณครูเขากใส่ใดก็คือบางไทยสามารถใส่สุดไทยสุดยิงไปซ่อนอะไรใช่ไหมทุกคนไม่ใส่แค่สุดยูนิฟอร์มของคุณครูเท่านั้นใช่ไหมอ่ะเป็นยังไงหลวงจันทร์ลังกาทีเลยเห็นเด๋อ ้ันไม่แต่คนเป็นตทหางไม่แต่เป็นตทหักแล้วพอพี่น้องไม่แต่ตปหางหารแต่มพียงแต่พูดง่ายๆถ้าเจ้าคือสีแบบกินกินเขาครับกินเขาก็มีย่างคืองานคือสีกินเขาอยู่ในห้องแอร์พอนอจะได้งามปานนี้นะพ่อพี่น้องห้องห้องน้ก็มีแอร์โอ้ยงามลายพ่อพี่น้องเอ้ยน้องเบียอะไรเห็นแล้วยัง เก็บอาการโบยูอย,อยากเป็นคู่ขึ้นมาทันทีเด้อคู่ซ้อนเป่าบ่วงในสิไรอีดอพอีพีอพดอเอือย<า> <laughs> แต่ะถามเป็นคู่ซ้อน<า>อันนี้อะไรดิโอ้ยคาเตะออกไม่ประทูแล้วถามว่าน้องจันไมิซิเดียวน้องจันอยากเป็นยังน้องจันอยากเป็นแผลเนานะอยากเป็นแผลต่ว่าบุญบาสนาบอกโน้ยพีดอ <laughs> เพราะนจันท์เป็นครู่บ่เป็นเป็นคูอ้เนาะหอูจันทร์สอนหนูจันทร์เองย่อบวไรเนาะโอ้สอนหอูจันทร์เองย่อบวไรก็ได้แล้วก็เป็นคู่เน่ยคเมื่อยเนาะเมื่อยแบบไรเมื่อยพื้นที่ตรงแบบก็ขึ้นกันตรงเลยนอนเลยพอวัดตรงสองฮาความหูสองหาโบรียนมาสอนนาคยันนะพี่เนาะสองฮาแบบความหูไใหม่โบรียนใหม่นะกลงคืนท่านตรงไปเบืองเบือหรือเบืองโบธิยันสบามาสอนลูกศิษย์อีกเนาะแต่นักนาคยนย่อบวฟัง ปร้หลาดกาจันยยังบอฟังมันนี้ว่าสิรักมากได้พไปพี่น้องแต่ว่าอาจารย์นะ <c oughs> ล็อก เราอีกอย่างไงวรองจันวะหลอกประตูใหญ่เราหลอกประตูใหญ่ได้ออกบัวไหลพลอนพี่น้องได้ต้อยูยูจนจบมาสัะอะคลิปวิดีโอนี่ขอบคุณคลิปดีๆจากสองคุณพิมพ์เด้อถ่ายเอฟซีธนรจอมคลิปเต็มเด้อน้องเดียจะปักหมดลหายที่ใต่คอมเมนต์เนาะก็ฝากเอฟซีก็ไลคก็แชร์ก็ติดตามหรือว่าก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียและการน้องจันแลังจากจะดึงกดสปอปั๊งให้พรข้างสองคนเด้อกดสปอแตงให้น้องจันเด้อการคลิปจิ๋มนะพี่น้องบ๊ายบาย